ตรวจเยี่ยมวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย ในการจัดการศึกษาในรูปแบบของทวิภาคี 100% นะครับซึ่งร่วมกับสถานประกอบการชั้นนำในพื้นที่ภาคตะวันออก แล้วก็ผลิตและพัฒนากำลังคนเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการสนับสนุน การพัฒนาเขตพื้นที่พิเศษ EEC นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนาม ความร่วมมือเพื่อที่จะ จัดการเรียนการสอนร่วมกับสถานประกอบการในรูปแบบทวิภาคีในหลักสูตรปริญญาตรีนะครับซึ่ง สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษามีสถาบันการอาชีวศึกษาอยู่ทั่วประเทศทั้ง 23 แห่ง แล้วก็ที่บ้านค่ายแห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่สามารถจัดการเรียนการสอน ในระดับปริญญาตรีในสายปฏิบัติการได้ครับจึงมีการพัฒนาหลักสูตรร่วมกับสถานประกอบการเพื่อจัดการเรียนการสอนครับ
ผลที่ได้กลับมานักเรียนในพื้นที่ในจังหวัดระยอง
คือ
มีให้ความสนใจเยอะไหมครับ
วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายเป็นสถานศึกษาที่เป็นต้นแบบในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของทวิภาคี 100% นะครับ ซึ่งในการจัดการศึกษาของอาชีวศึกษาเนี่ยเราต้องดำเนินการจัดการศึกษาในรูปแบบของทวิภาคี ซึ่งเป็นไปตามพรบการอาชีวศึกษา ซึ่งกำหนดรูปแบบไว้ชัดเจนว่ามีการจัดการศึกษาใน 3 รูปแบบก็คือในระบบนอกระบบแล้วก็ทวิภาคีนะครับซึ่ง ในส่วนของบ้านค่ายเองเนี่ยเป็นต้นแบบในเรื่องของการดำเนินการจัดการศึกษาในรูปแบบนี้ และก็สิ่งที่ สามารถเป็นผลงานเชิงประจักษ์ได้ของการจัดการศึกษาก็คือนักเรียนนักศึกษาเนี่ย ในระหว่างเรียนมีรายได้นะครับมีรายได้ระหว่างเรียนสำเร็จการศึกษาแล้วมีงานทำ 100% และที่สำคัญก็คือค่าตอบแทนของนักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจากรูปแบบของทวิภาคีเนี่ยมีค่าตอบแทนที่สูงกว่าระดับปริญญาตรีด้วยซ้ำไปนะครับคือเด็กปริญญาตรี จบมาได้เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 15,000 แต่ว่านักเรียนนักศึกษาในโครงการทวิภาคีจบมาได้เงินเดือนประมาณ 18,000 ถึง 20,000 บาทนี่คือสตาร์ทเริ่มต้นนะครับก็ถือว่า มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และก็เป็นต้นแบบให้กับสถานศึกษาอื่นทั่วประเทศได้ครับ
ตลาดแรงงานด้านนี้ในด้านเรือ เครื่องกลเรือเนี่ยยังมีอีกไกลอีกเยอะไหมครับ
คือในส่วนของการพัฒนาประเทศเองนะครับรัฐบาลให้ความสำคัญกับในเรื่องของการ กับการอาชีวศึกษาเพราะว่ากำลังสำคัญในเรื่องของการพัฒนาประเทศก็คือ นักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจากอาชีวศึกษาซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญเลย เป้าหมายในเรื่องของการผลิตกำลังคนเมื่อเทียบกับสายสามัญเนี่ยเราตั้งเป้าเอาไว้อยู่ที่ประมาณ 70-30 นั่นคือเป้าสูงสุดที่เราอยากจะได้แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราผลิตกำลังคนเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณสายอาชีวะเนี่ยประมาณ 40% เท่านั้นเองในขณะที่เด็กยังเรียนสายสามัญมากอยู่นะครับ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าถามว่า กำลังในเรื่องของการผลิตกำลังคนเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเรามีศักยภาพที่จะผลิตกำลังคนได้ถึง 70% อย่างที่นำเรียนตั้งแต่ต้น และก็สถานประกอบการเองก็มี อยู่มากมายที่ต้องการกำลังคนที่มีฝีมือนะครับไม่ใช่กำลังคน แรงงานทั่วไป แต่เป็นแรงงานที่มีฝีมือนะครับ เพื่อที่จะเอาไป ใช้ในเรื่องของการพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ EEC ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นระเบียงเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งต้องการกำลังคนที่มีศักยภาพที่มีฝีมือสูงมากครับ ดังนั้นการที่นักเรียนนักศึกษามาเรียนอาชีวะนี่ไม่ตกงานแน่นอนครับ
ท่านครับในสถานการณ์โควิด -19 การเรียนการสอนของ อาชีวะนี่ได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมครับ
อาชีวะได้รับผลกระทบครับ จริงๆแล้ว การจัดการเรียนการสอนของอาชีวะเราเน้นในเรื่องของการจัดการศึกษาที่ให้เด็กมีสมรรถนะ การที่เด็กจะมีสมรรถนะได้ เด็กจะต้องฝึกปฏิบัติ เด็กจะต้องได้ฝึกงานจริง เด็กจะต้องได้เรียนจากสถานการณ์จริง แต่ด้วยสถานการณ์ของโควิด -19 เนี่ยทำให้เราต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ โดยเฉพาะในพื้นที่สีแดงสีแดงเข้มนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาชีวะเองเราก็ต้องปรับกระบวนทัศน์ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน เพื่อที่จะยังคงให้เด็กมีสมรรถนะให้ได้นะครับ โดยให้มีการยืดหยุ่นทั้งในเรื่องของวิธีการจัดการศึกษา อาจจะจัดการศึกษาในรูปแบบของ block course ในรูปแบบของ sandbox นะครับซึ่งก็สามารถดำเนินการได้ แล้วก็ขยายในเรื่องของการวัดผลประเมินผลเนี่ยจากเดิมที่เราวัดผลประเมินผลแค่เพียง ในหนึ่งภาคเรียน เราก็จะขยายการวัดผลประเมินผลไป 1 ปีการศึกษา เพื่อให้เด็กได้มีโอกาสได้ฝึกปฏิบัตินะครับ เพื่อสร้างสมรรถนะให้กับเด็กครับ
ก็มีการระมัดระวังป้องกัน
คือในเรื่องของการเปิดสถานศึกษาถ้าเป็นรูปแบบของ onsite เนี่ยเราดำเนินการตามมาตรการของสาธารณสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ประเมินตามหลักเกณฑ์ของสาธารณสุขนะครับ มาตรการถ้าหากเราเปิด onsite เอง เด็กที่เข้ามาก็ต้องมีมาตรการในเรื่องของการคัดกรองนะครับ ครูต้องได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ ตอนนี้อาชีวศึกษาครูฉีดวัคซีนกว่า 90% แล้วนะครับที่การฉีดวัคซีน นักเรียนนักศึกษาก็ฉีดวัคซีนกว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับที่เข้ามาฉีดวัคซีน ดังนั้นในส่วนของความพร้อมของสถานศึกษาของครูของเด็กเนี่ยไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้เราก็พยายามที่จะนำเสนอข้อมูลให้กับคณะกรรมการควบคุมโรคของจังหวัดนะครับ ได้พิจารณาที่จะเปิดการเรียนการสอนให้กับอาชีวศึกษาในรูปแบบของ onsite ให้มากที่สุดครับ โดยที่พยายามที่จะให้ข้อมูลว่าในเรื่องของการขออนุญาตเนี่ยจะขออนุญาตเป็นพื้นที่ไม่ cover ทั้งจังหวัด แต่จะขอเป็นเขตของอำเภอที่ตั้งของสถานศึกษา ซึ่งมีการแพร่ระบาดที่แตกต่างกัน โดยปกติส่วนใหญ่แล้วการแพร่ระบาดจะแพร่ระบาดในเมืองใหญ่นะครับ อย่างเช่นในอำเภอเมืองในอำเภอที่มีชุมชนเยอะๆ แต่สถานศึกษาที่ตั้งอยู่ในอำเภอ รอบนอกที่ไม่มีการแพร่ระบาดเนี่ยอยากจะขอความอนุเคราะห์จากคณะกรรมการควบคุมโรคของแต่ละจังหวัดได้พิจารณานะครับ เพื่อที่จะให้เด็กของเราได้มีโอกาสได้เรียนแบบออนไซต์ครับ
ท้ายนี้ท่านมีอะไรอยากจะฝากไหมครับ มีอะไรอยากจะฝากไปถึงเด็กหรือไปถึง
ก็
ผู้ปกครองไหมครับ
ในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยเราพยายามที่จะป้องกัน ในเรื่องของการติดเชื้อโควิด -19 แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยการแพร่ระบาดก็แพร่กระจายไปทั่วดังนั้น วิธีการที่จะลดความรุนแรงของโควิด -19 ได้ก็คือการฉีดวัคซีน ครูเราฉีดวัคซีนแล้วเด็กเราฉีดวัคซีนแล้วก็จะขออนุญาตที่จะขอ ความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองได้กรุณาได้ฉีดวัคซีนเพื่อให้กระบวนการในเรื่องของการจัดการศึกษาเนี่ยมันครบถ้วนทั้งวงจรนั่นหมายถึงว่าครูฉีดเด็กฉีดผู้ปกครองฉีดมันจะได้ลดในเรื่องของการแพร่ระบาดและสร้างความรุนแรงเกิดขึ้นได้คือถ้าหากครูฉีดเด็กฉีดแต่ผู้ปกครองไม่ฉีดก็มีโอกาสที่ผู้ปกครองจะมีติดเชื้อโควิดได้เช่นกัน นะครับก็จะ ขอความร่วมมือไปถึงผู้ปกครองนะครับได้กรุณาได้ ฉีดวัคซีนนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองแล้วก็ของบุตรหลานครับ